สังเกตได้เลยว่า
เบียร์ป่ะที่ตอนนี้อะ
หญ้าจะยังไม่ขึ้น
เบียร์แล้วมั้ง
นี่คือต้นข้าว
หางานก่อนเอางานก่อน
นี่ใช้จุลินทรีย์ เอส จี วัน สังเกตดูนะคะ นี่ข้าวหญ้าไม่มีเลย
ตอนนี้รถหยอดก็กำลังใช้ได้ดี
ไม่มีหญ้าเลย
แนะนำนิดนึงทำไมเขาถึงไม่มีหญ้าขึ้นเลย
ได้คืนมาคนละสามพันละ
เพราะอะไรรู้ป่ะ
พอมีรถ
โปรดสังเกตข้างทางที่เราเนี่ยเรากำลังเหยียบอยู่นะนี่คือคันนาเขา
นี่ก็เดือนนี้ก็หยอดไป
คันนาเขาไม่มีหญ้า
ร้อยไร่แล้ว
แสดงว่าความใส่ใจในการทำนาของเขาเนี่ยเขาเป็นเกษตรกรที่มีฝีมือ แล้วใส่ใจในการทำนาดีมาก
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย อัตราการขึ้นของหญ้าของเขาจะน้อยมากเลย
อืม
อย่างเงี้ยนะไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
แน่นอนชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์และผลผลิตเขาจะได้ดีเพราะอะไรรู้ป่ะ ดูนี่นะ เขาใช้นาหยอด
เนี่ยหน้าเนี้ยที่สนิทอัดได้แล้ว
และดูเป็นแถวดีมากด้วย
หน้าเนี้ย อัดได้ทุกแปลงเลย
และเจ้าเนี้ย
พอมันไม่ใช่นา
ทำนาสองถึงสามร้อยไร่